สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยือนแหล่งการเรียนรู้การปั้นพระพุทธรูปแห่งประเทศไทยนะฮะที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมและวันนี้เรามากับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ซึ่งมีส่วนทำให้การปั้นพระพุทธรูปที่สำคัญของเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวประสบความสำเร็จนั่นก็คือพระศรีโคตรศาสดา วันนี้เราได้เกียรติและก็ได้มีโอกาสมาคุยกับช่างกวี สวัสดีช่างกวีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นมาก อันนี้บอกตรงๆว่าขนลุกนะ อันนี้ถ้าช่างกวีดูแล้วขนลุกจริงๆนะ คือแบบ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานศิลปะ แต่ว่าไม่มีฝีมือเลย ขนาดคุณพ่อที่จบเพาะช่างนะฮะ แต่ว่า ไม่มีความสามารถใด ๆ ในการปั้นพระพุทธรูปเลย หรือว่าวาดรูปอะไรก็ตามที แต่ว่า พอได้มีโอกาสพบกับช่างเนี่ย
ครับ
รู้สึกแบบมีความอินเนาะภาษาชาวบ้านคือรู้สึกอินมากอินมาก แล้ววันนี้มีโอกาสได้มาชมพระเกศในวันก่อนเราก็ได้หล่อเกศกันแล้วสำหรับคนที่ได้ดูไลฟ์สดไปนะฮะก็อาจจะได้มีโอกาสเห็นช่างกวี แต่วันนั้นนายช่างก็อาจจะไม่ได้คุยกับพวกเรามากเพราะว่าต้องควบคุมการหล่อพระเกศให้เรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกับช่างกวีกันนะฮะเรื่องเกี่ยวกับพระศรีโคตรศาสดานะฮะเป็นไงบ้างครับช่างที่มีโอกาสได้หล่อพระพุทธองค์นี้ถวายท่านพระยาคูจุณ
ก็มีโอกาสได้แสดงเขาเรียกว่าแสดง สิ่งที่ท่านพระครูท่านอยากจะ ได้ในพุทธลักษณะ
อ๋อฮะ
ของในความต้องการของท่าน
ได้ข่าวว่าโจทย์ต้องยากมาก
ใช่ครับ
ที่เท่าที่ติดตามอ่านอยู่เพราะว่าเหมือนโอ้ห้าพระองค์เนาะมีพระอะไรนะพระเสริม พระสุข
ใช่
พระใส
ครับ
พระชินราช พระชินสีห์พระศาสดา
ครับ
คือเป็นการรวมเอาลักษณะเด่นของพระพุทธรูปสำคัญต่างๆเนี่ยมารวมกันหนึ่งคือแค่ฟังโจทย์อะก็งงแล้วอย่างสมมติถามหนูเนาะพระพุทธชินราชเองเนี่ยหนูเรียนมาเคยเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็อารยธรรมไทยอาจารย์เคยสอนอย่างหนึ่งว่าพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะฟุ่มเฟือยหมายความว่างามทุกอย่างอ่ะไม่รู้จะติตรงไหนละตั้งแต่พระเกศพระเศียรพระพักตร์งามหมดคืองามฟุ่มเฟือยมากคือปกติถ้าพระเนี่ยจะมีความโดดเด่น
เอามารวมเป็นองค์
ก็อาจจะเด่นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพระพุทธชินราชนี่คืองามหมดจดไหนจะพระชินสีห์พระศรีศาสดาอีกซึ่งถือว่า
ใช่
top form ของประเทศไทยเลย แล้วก็อีก3องค์ของล้านช้าง พระเสริมพระสุขพระใส
ใช่
พระแสนพระศรีโอ้หนูฟังแล้วหนูเครียดมากเลย แล้วครั้งแรกที่ช่างได้ฟัง แนวคิดของท่าน ช่างรู้สึกไงบ้าง
คือท่านบอกให้เรา แสดงความเป็นตัวตนของเรา
ฮะ
ผสมกับความเป็นตัวตนของท่าน
อ๋อ
ของท่านพระครูด้วย
เพราะมันยากนะกับการที่ทำให้ศิลปินสองคนเนี่ยมาจอยกัน
ก็ลักษณะว่าหมายว่าเราก็ชอบงานคมอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่ว่าท่านก็ต้องบอกในลักษณะที่ท่านต้องการเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วเราก็จะเป็นเน้นความรู้สึกของท่านอีกทีนึง
โอ้โหอันนี้สำหรับหนูนะส่วนตัวหนูมองว่ายากเพราะว่า ช่างแต่ละคนน่ะไอ้อย่างหนูเทียบกับการทำอาหารเนาะสมมติว่าหนูทำอาหารในรสชาติของหนูแล้วมีวันหนึ่งลูกค้ามาบอกว่าเนี่ยฉันจะเอารสเนี้ย
อ่าครับ
แต่ว่าขอฝีมือเธอนะแต่รสแบบนี้หนูก็จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะปรุงอะไรยังไงมันยากนะและยิ่งเป็นงานศิลปะซึ่งมีความละเอียดอ่อนช้อยด้วย
คือในความรู้สึกของท่านพญาครูเนี่ยท่านมองดูแล้วว่าลักษณะในธุรกิจเนี่ยมันตรงกับท่านด้วย
ฮะ ฮะ อ๋อ
ท่านก็เลยมองว่าเอาความเป็นตัวผมเองเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เอาความชัดเจนของท่านเนี่ย
อ๋อ
เอามาให้เรามาขยายในรูปแบบ
อ๋อเข้าใจละ
ประมาณนั้น
เท่าที่ศึกษาแอบไปอ่านประวัติของช่างมาแอบนะแอบไป search อินเทอร์เน็ตนะอุ้ยคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยและแอบติดตาม Facebook จะรู้เลยว่าช่างเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้ายุทธจักรของในการสร้างพระล้านช้างอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่า ติดตามผลงานช่างแล้วเรื่องของงานล้านช้างเนี่ยยอมรับเลยว่าช่างกวีนี่คือตั้งแต่เห็นผลงานของมาหลายๆท่านนะหนูต้องขอบพระคุณช่างมากๆเลยที่แบบรังสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้โชว์นี่หนูไม่ได้อวยนะเพราะว่าหนูเป็นคนแบบส่วนตัวน่ะพระลาวในทัศนะของหนูอะ ไม่เห็นจะสวยเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ความรู้สึกผมตอนแรกที่ได้ทำนะหมายถึงว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่ได้สัมผัสนะ
อ่าฮะ
ก็น่าจะประมาณสัก15 ถึง18 ปีที่แล้ว
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นมาพอมาได้ทำจริงๆจังๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เยอะ เยอะนะ
เราเริ่มรู้สึกว่าจะรักในพุทธศิลป์ ของศิลปะที่นี้ละ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าพอเราเข้าไปลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
ศิลปะของเขาเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ ของเขาจะมีเอกลักษณ์มีความคัดความคมเนี่ย
อ๋อ
มันซึ่งมันทำยากมากเพราะว่ามันเป็นสองฝั่งที่ต้องให้เท่ากัน
เออแปลกเนาะเพราะว่าอย่างพระล้านช้างเองที่หนูรู้สึกว่าสวยเนาะ รู้สึกมีองค์เดียวก็คือหลวงพ่อพระเสริมอันนี้ศรัทธาเป็นการส่วนตัว
แล้วทีนี้ถ้าเราจะทำงานศิลปะนี้แล้วเนี่ย เรา ส่วนใหญ่งานที่นี้เราจะเห็นมากที่สุดในประเทศเพื่อนบ้านเราคือฝั่งลาว
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ฮะฮะฮะ
แล้วถ้าเราทำงานศิลปะโดยที่ว่ามาจากฝั่งของเขาแล้วเนี่ยแล้วเราไปเรียนแบบให้มัน
อ่าฮะ
เหมือนว่า มันต้องให้ได้มากที่สุดนะในศิลปะของเขา
อ๋อเพราะว่ามันมีหลายสกุลช่างเลยเนาะไหนจะช่างหลวงช่างพื้นบ้าน
ใช่
<laughs> ช่างชาวบ้านแล้วสำหรับช่างเนี่ยเมื่อนำแนวคิดล้านช้างมาผสมกับแนวคิดพญาครูเพราะว่าอ่านที่บทความที่คุณมณีภายกัญญาได้เผยแพร่นะฮะคุณแม่มณีก็ได้เรียบเรียงจากการที่ท่านพญาครูได้ถ่ายทอดให้ฟังเนี่ยก็คือตัวตั้งเนี่ยคือความเป็นล้านช้าง
ใช่
แล้วก็ผสมความเป็นเชียงแสน
ใช่หูหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นหูนะ
แล้วก็มี หู
อ่ะ
นี่ได้มาจากอะไรฮะ
หูมาไม่ว่าจะเป็นอกอย่างเงี้ยอกต้องเป็นอกสิงนะต้องมีเอว
อกสิง
ใช่
อะไรที่เรียกว่าอกสิง
อกสิงก็คืออกข้างใหญ่ๆนะเอวคือเวลามองด้านข้างนะจะต้องเหมือนกับอกสิงจะมีพละหมายว่าเป็นคนที่มีพละกำลัง
อ๋ออกผายไหล่ผึ่งเนาะ อ๋อแนวชินราชนะเพราะรู้สึกว่าพระชินราชเนี่ยแบบพระอกใหญ่อันนี้เดี๋ยวจะแบบว่าตกนรกไหมเนี่ยลามปาม
ใช่ เขาจะมี มีท้องน้อยมีเอวมีอะไรอย่างเงี้ยมีเขาเรียกมีทรง
อ๋อ อ๋อมีทรงอกสิงแล้วแขนนะแขน
แขนนี่ก็แต่คือเหมือนกับคนล่ำ
ฮะฮะฮะ
อาจจะมีพลังไม่ได้ว่ามาคือพระองค์นี้สร้างมาเพื่อมีพลัง
อ๋อเพื่อพลังและเอกลักษณ์อย่างหนึ่งงานพระครูสังเกตพระยาครูสังเกตหลายรอบแล้วด้านหลังจะมีมิติของก้นพระปฤษฎางก็คือหลังเนาะ
เขาเรียกว่ามีบั้นท้ายนะมีบั้นท้ายแล้วก็มีร่องท่านครูท่านบอกว่าให้มันมุดเข้าไปแบบให้มองให้มันแบบให้มันลึกเลยอ่ะให้มันลึกไปเรื่อย
บ้านท้าย อ๋อให้เป็นมิติก็
แล้วท่านครูเนี่ยเวลาเขามามองเขาจะมองเนี่ยเห็นไหมนะมุมเนี้ยนะมองปุ๊บมันได้อารมณ์จริงๆเลยมองแล้วแบบมันมีความเป็นกล้ามเนื้อมีความเป็นอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ อืมแล้วเห็นท่านมาตรวจงานด้วยตัวท่านเองไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่ช่างจะตรวจงานเนี่ยช่างก็ต้องส่งงาน
คือท่านมองท่านไม่ได้มองตรงนะครับ
ฮะ
ท่านมองสมมติว่าท่านมองท่านจะไม่ได้มองตรงนี้ท่านมองพื้นผิวผ่านแสง
อ่า
ซึ่งเหมือนหลักเดียวกับที่ผมปั้นเนี่ย คือเราต้องมองเงาครับพอเราเห็นเงาปุ๊บเฮ้ยมันได้อะมันมีไม่ใช่ว่า
อืม
ตรงมาปุ๊บเราจะเห็นแค่แผ่นเดียว
อืม ฮะฮะฮะ
อันนี้มันเห็นทั้งเว้าทั้ง นูนทั้งโค้งทั้งมีมันเป็นหลายมิติมาก
สายตาท่านแหลมเนาะ
โอ้โห สุดจริงๆ
คือแปลกใจอย่างหนึ่งเนาะคือเคยไปวัดป่าเนาะท่านก็อยู่ในวัดเนาะก็ไม่ค่อยออกไปไหนนานๆก็ออกไปถ้าออกไปก็คือไปกับครูบาอาจารย์ไปกับพระธาตุพนมไปกับยาคูขี้หอมเท่าที่เคยเห็นเนาะเออบางทีคิดในใจเอ๊ะท่านเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนเนาะ
แต่ว่าวันนั้นที่ท่านมาไม่ได้ติดเลยนะครับมีแค่ขอเพิ่มนิดนึง
แล้วฮะ อ๋อ
อย่างเช่นท่านอยากจะได้ผ้าที่แบบม้วนเหมือนคลื่นทะเลอ่ะ
โอ้
มันไม่ได้เป็นเส้นธรรมดามันต้องโค้ง
ต้องไปขึ้นทะเลด้วย
มันโค้งมาอย่างเงี้ยเหมือนเงี้ยโค้งไม่ได้แบบเป็นเส้นแบบคาดเฉยๆนะ
อ่าอ่าอ่า
เส้นนี้ต้องแบบ มุดโค้งเป็นตัวซีอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ แต่ท่านทำได้
ทำนะ
แสดงว่าจริงๆแล้วท่านเลือกถูกคนจริง
แล้ว อย่างทุกอย่างก็ต้องเป็นสันทั้งหมดต้อง
ๆอืม
ทุกอย่างต้องมีเหลี่ยมต้องมีอะไรเงี้ย
อืม
สุดยอด
ในความคิดของช่างเป็นช่างที่ลงมือปฏิบัติจริง ช่างรู้สึกไงกับจินตนาการแล้วก็สายตาของท่านพระยาคู
ก็คือท่านพระครูท่านก็ถ้าเกิดว่าท่านเล่าเนี่ย
เล่า
ในเรื่องธุรกิจหรือศิลปะ
ฮะ
ที่ท่านได้แบบว่า จินตนาการมาแล้วก็ได้ศึกษามาเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ
ถ้าเกิดว่าเล่าเนี่ยคนฟังอาจจะลืมครับแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
เอามาทำเป็นวัตถุหรือเป็นพระพุทธองค์เนี่ย
อืม
มาเอามาให้เป็นและท่านหมายว่าต่อไปอาจจะมีคนมาศึกษา
อ่า
ก็เท่ากับว่าคำพูดของท่านเนี่ยหรือความต้องการท่านอ่ะ
ฮะ
จะอยู่ในองค์พระ
อ๋อ
ใครคนที่มองเห็นในองค์พระก็จะรับรู้ถึงคำพูดท่าน
ถอดรหัสออกมา
ถอดรหัสออกมาได้
อายุคนนั้นสั้นศิลปะนั้นยืนยาวเอ๊ะคำนี้รู้สึกของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเนาะอ๋อหนูจำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
หลักฐานตรงเนี้ยก็จะเป็นร่องรอย
ใช่
อารยธรรมแล้วก็ในความคิดของท่าน
เพราะว่าพระเนี่ยแต่ละยุคสมัยเนี่ยเวลาเขาจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาว่าจะต้องมีความหมายในยุคนั้น
อ๋อ
ว่าความรุ่งเรืองความเจริญเนี่ยสมัยก่อนอาจจะไม่มีตัวหนังสือ
ฮะ อืม
เขาจะใช้ศิลปะเนี่ยในการสื่อสาร
ฮะ อ๋อเข้าใจละ
ความรุ่งเรือง
ฮะแล้วล่าสุดนี้ก็คือผลงานล่าสุดแล้วงานของท่านเนี่ยสังเกตหลายครั้งแล้วท่านจะไม่ค่อยหล่อชิ้นเดียว
ครับ
ท่านจะชอบหล่อประกบหล่อตรงนั้นหล่อตรงนี้แล้วก็มาประกบกันล่าสุดก็คืองานหล่อเกศอันนี้อยากจะให้ช่างอธิบายสักเล็กน้อยฮะว่าอย่างนี้คืออุณาโลมใช่ไหมถ้าหนูเรียกไม่ผิด
อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าคือด้านนี้ก่อน
ฮะ ด้านหน้า ด้านหน้าอันนี้คือด้านหน้า
อันนี้คือตรงรัศมีของเศรษฐีท่านเศรษฐี
ฮะ โอ้ พระเศรษฐีก็คือพระแล้วโกรธไหม
ใช่
อ๋อ
องค์เศรษองค์นวโกฏนะครับแล้วทีเนี้ยท่านต้องการที่จะฝังอัญมณีเนี่ยลงไป
ฮะฮะฮะ อ๋อ
เดี๋ยวท่านต้องไปฝังก่อนครับเนี่ย
สุดยอด
แต่ว่าอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ถ้าต้องการเปลี่ยนฤดูท่านก็จะเอา ด้านนี้จะเป็นแรกอุณหโลม
คุณอารมณ์อ๋อเข้าใจละแต่ว่าเท่าที่สังเกตคือเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าด้านในเนี่ยคือจะงามมากในเนี้ยมีทองอยู่ประมาณ5 บาทกว่าๆ
ครับ
เพราะว่าอันนี้หนักกี่กิโลช่าง
อันนี้น่าจะลงประมาณสัก3-4 โลครับ
3 โลแล้วก็บวกกับฐานที่ตักไปประมาณสักครึ่งโลได้ไหม
ไม่ถึงนะไม่ถึงอันนั้นประมาณ2
ไม่ถึงใช่ไหม
ขีด
2 ขีดเองเหรออุ้ยแต่หนักได้3 โล
ครับ
3 โลเนี่ยมีทองคำอยู่ประมาณเกือบ6 บาท6 บาทเงินอีกเป็น10 บาทอะ แล้วก็
ทองคำเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเททองเนี่ยทองคำเขาจะอยู่ยอดสุดก่อน
อ่ะฮะ
แล้วเขาค่อยๆค่อยๆเลื่อนตามเขาเรียกว่าตามมวลสาร
ตามชั้นอ่าฮะอ่าฮะ
มวลสารที่หนักที่สุดคือทองคำรองมาก็จะเป็นเงินหลังจากนั้นก็จะเป็นมวลสารที่เบาเบาก็จะอยู่บนสุด
ฮะฮะ อืม อ๋ออ๋อเคยอยู่เคยดูการหล่อพระพุทธองค์หนึ่งหน้าพระพักตร์เนี่ยจะผ่องกว่าที่อื่นก็เลยไปถามอาจารย์ที่เป็นเพื่อนที่สอนเคมีเนาะบอกว่าทองเนี่ยก็คือมีน้ำหนักใช่ไหมเขาบอกมีน้ำหนัก
ใช่ครับ ใช่มวลสารเขาแน่น
แน่นใช่ไหมฮะแล้วก็จะอยู่ที่แบบ ก้นเบ้าเนาะก็เป็นพระพักตร์ทำให้พระพักตร์นี่ผ่องสุดแต่ว่าทองไปกองอยู่ตรงหน้าเนาะแต่อันนี้เหมือนทองกระจายทั่วเลยอะ
ใช่ ใช่ครับ
แอบดูนะเนี่ย ทองกระจายทั่วเลย
อันนี้เดี๋ยวตรงก้านเนี่ยขอท่านพระครูท่านน่ะเล็งเห็นถึงเรื่องตอนเวลาเราบูชาเนี่ย
ฮะ อ่ะ
และตอนที่เรา วางลงไปแล้วเนี่ยได้ติดตั้งแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
ป้องกันการหมุน
อ๋อ
ซึ่งพระเกศของ สมัยก่อนเนี่ยเขาทำพระเกศเนี่ยอันด้ามเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
พอเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บเขาจะไม่หมุน
อ๋อ เอาหมุนยากว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าของเราเนี่ยบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นกลมๆมาถึงก็วางปุ๊บก็จบเลย
ฮะ อ๋อบางทีก็เบี้ยวเนาะ
แต่อันนี้มันก็เป็นภูมิปัญญาของช่างสมัยก่อนนะครับที่เขาสามารถที่จะ
ครับ
พยายามล็อกให้มันไม่หมุนไง
อ่าอ่าอ่าอา
โดยการให้เหลี่ยมมันล็อก
อ๋อเข้าใจละ นึกอีกเรื่องหนึ่งก็นึกถึงพระแก้วมรกตเขาบอกว่าจริงๆมีเดือยเนาะที่เป็นตัวหยกอ่ะ นั่นทำให้แบบว่าแบบไม่ขยับเขยื้อนอะไรเงี้ยป้องกันอันตรายด้วยแต่ส่วนตัวหนูนึกว่าสวยเพราะว่าออกมาเนี่ยสามสีอันนี้จะไม่ขัดใช่ไหม
ท่านพระครูท่านอยากจะได้แบบเขาเรียกว่า master ในผิวคลาสสิก
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราจะปอกผิวปอกได้ง่ายมากเลยแต่ถ้าเราจะทำให้มันเก่ามันไม่ได้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกผิวไฟ
อืม เอาผิวไฟออกมาคือเก่าเลย
ใช่
มีตรงนี้ที่แบบเหมือนทองคำ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนทองชมพูนุช
แต่ส่วนใหญ่แล้วไหนตรงไหนที่เป็นสีดำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้ว่าเขม่าเงิน
เขาบอกเงิน
ใช่ครับเป็นพวกนั้นเพราะว่าเงินเวลาเทมาเนี่ย
อ๋อ ฮะฮะ
โลหะจะเป็นสีดำถ้าเกิดว่าไม่ดำเนี่ยเงินปลอม
อื ม อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาซื้อเงินเนี่ยเขาบอกเงินแท้ต้องดำนะฮะอ่ะก่อนที่จะ
ใช่
จากกันวันนี้เพราะว่ารบกวนเวลาช่างนานแล้วเพราะว่าช่างก็ภารกิจเยอะมากขอบพระคุณที่ได้ให้โอกาสหนูมาสัมภาษณ์ช่างแล้วก็อยากให้ท่าน กล่าวถึงความประทับใจของท่านที่ได้สร้างพระศรีโคตรศาสดาหล่อพระเกียรติแล้วก็ทำงานถวายพระยาคูจุณฑ์ในทัศนะของช่างช่างรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจนะที่ท่านได้เลือกเราเนี่ยครับแล้วก็เป็นตัวแทนในความรู้สึกในการที่ท่านอยากจะ
อืม
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดออกมา
อืม
ซึ่งในประเทศไทยก็มีหลายๆหลายๆช่างแหละที่พร้อมที่จะทำงานให้ท่านแหละ
อ่ะ
แต่ท่านก็เลือกเราว่าเพราะว่าเราอาจจะสื่อสารท่านง่ายๆหน่อย
อืม ฮะฮะฮะ
เพราะว่าเราทำงานส่วนใหญ่จะใช้ เน้นความ พอใจของผู้สร้างเป็นหลัก
อืม
แล้วความคิดเราไม่ค่อยขัดกันด้วย
อ๋อบังเอิญแบบไม่ใช่บังเอิญเนาะสอบประสานกัน
ใช่ ใช่ก็คือความคิดก็คือท่านบอกว่ามีอะไรให้ใส่ไปให้หมดแล้วมันตรงแต่เจตนาที่เราอยากจะออกไปกัน
อืม
แต่ก็ก่อนหน้าที่จะทำงานนี้ก็ได้ปรึกษาทำการบ้านกับท่านมาก่อนว่าท่านต้องการอะไร
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่ให้มันอย่างเช่นท่านบอกว่าหนึ่งเราใส่ไปหนึ่งครึ่งสองเลยใส่สามเนี้ย
อ๋อ
ใส่เรียกความคมความชัดเจนความ
อ๋อ
เป็นตัวท่านใส่ลงไปให้หมด
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่แอบเห็นใส่แรกจุนด้วยนะวันนั้น
ใช่
ถ้าหนูบอกอะไรช่างอย่างหนึ่งช่าง จะดีใจไหมเพราะหนูได้ยินมากับหูเลย เกี่ยวกับช่างกวีนะท่านเคยบอกว่าท่านน่ะรอช่างมานานแล้วรอวันที่ทางช่างจะได้ถวายงานให้ท่าน
ครับ แล้วเนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่ามันมีสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
ตอนที่ระหว่างที่ปั้นองค์เนี้ยผมจะได้กลิ่นดอกไม้หอมอยู่ที่หนึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะแต่ว่ากลิ่นเหมือนมะลิแต่ว่าเขาอบมากกลิ่นเขามัน
ฮะฮะ อืม
เหมือนมะลิแต่ของเขามันอบอวนกว่า
อืม ให้หนูเดานะกลิ่นนั้นต้องเป็นกลิ่นดอกกระยอม มันจะหอมหอมเย็นเย็นๆชื่นใจ เพราะว่าดอกกระยอมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของวัดป่าเจ้าสัวเพราะว่าน้ำมันดอกกระยอมเป็นน้ำมันที่ท่านทำแล้วผสมในพระขุนแผนไพกัญญามันเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยอะ
แล้วองค์เนี้ยตอนที่ปั้นยากตอนไหนนะครับยากตอนที่ว่าฝนตกทุกวัน
ตอนไหนฮะ อ๋อเออถ้าฝนตกมันปั้นไม่ได้ดินเดินเละหมดอะช่าง
มัน ก็ตกทุกวันเลยแล้วตอนแรกที่เราเลือกสถานที่ปั้นก็คือท่านเลือกที่สถานที่ที่อยากปั้นตรงนี้นะ
ฮะฮะ เอาท่านเลือกเอง
ท่านเลือกเองก็คือส่วนใหญ่ทำไมเขางงว่าทำไมผมถึงไม่ทำห้องปั้น
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่จริงมาปั้นตรงนี้ก็ได้นะ
เพราะว่าทุกครั้งอะที่ผมปั้นงานเนี่ย ผมอะจะต้องอธิษฐานว่าท่านอยากจะเกิดตรงไหน
อ๋อ
ผมจะเดินไปทั่วรอบสถานที่หมด
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เย็น
ฮะฮะ
ผมจะปั้นตรงนั้น ต่อให้จะมีแดด
อ๋อ
จะมีฝนแล้วแต่
อืม
เดี๋ยวผมยกเต็นท์มากางได้ แต่ว่าถ้าตรงไหน
อ๋อ
ที่เรากำหนดที่จะปั้นอ่ะไม่ได้ต้องให้ท่านเลือก
เออแปลกเนาะ
นี่คือตัวผมเลยก็คือทำไมถึงไม่ยอมมาปั้นในอาคาร
อ่าฮะ
ทำไมต้องมาปั้นตรงนู้นตรงนี้แต่ที่ปั้นไม่เหมือนกัน
เออเออเออ
เพราะว่าขอเลือก
แล้ว
ที่จะลงตรงนี้
อืมแล้วช่างก็ต้องปั้นกลางฝนอย่างเงี้ยกลางเต็นท์เอา
ใช่ มันเป็นการเลือกของเขาอ่ะเป็นการเลือกแล้วงานผมตีมาทุกครั้งก็สำเร็จ
อืม เท่าที่ความรู้หนูมีนะ พระเนี่ยก็คือจะมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าธาตุน้ำเด่นธาตุน้ำเด่นนะพระนั้นจะเด่นเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยม
อืม ใช่ใช่
ถ้าเกิดเด่นเรื่องธาตุไฟแต่วันหล่อเนี่ยฝนตกแล้วก็แดดเปรี้ยงเลยนะ
อ่าใช่
นั่นแสดงว่าพระองค์นี้ครบธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นสมที่ท่านตั้งชื่อเนาะ
องค์ประกอบทั้งหมดองค์ประกอบทั้งหมด
ฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นนี้หมดเลยก็คือ เราก็ไม่อยากคิดว่าทำไม ต้องมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยปั้นอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
ฮะตรงนี้เลยอืมความบังเอิญไม่มีในโลกช่าง
จริงๆแล้วผมจะไปตั้งอยู่ตรงพญาสัตบรรณ ที่
โอ้
มีผ้าสามสีผูกอยู่
อ่าอ่าอ่า
หลังโอ่งอะมาตรงนั้นเย็นที่สุดแล้ว
ฮะเห็นละเห็นละ อ่า
แล้วพอกำลังจะปั้นแล้วอยู่ดีร้อนเหงื่อแตกเลย
อ่า อ๋อ
ก็เลยบอกลูกๆบอกว่าเฮ้ยเอาใหม่เดินหาใหม่ไหม
อ๋อ
เดินเดินใหม่เดินตั้งใจใหม่ว่าท่านอยากจะปั้นตรงไหน
อืมตั้งจิตใหม่อืม
ก็ไม่ต้องปูพื้นเลยก็เอาโต๊ะตั้งเสร็จปั้นเลย
อืมยอดเยี่ยมแล้วส่วนตัวหนูเองนี่ก็เชื่อว่าพระองค์นี้ต้องศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าตอนที่ยังไม่สำเร็จเป็นรูป เต็มที่ท่านพยายามพูดกราบท่านบอกว่าที่กราบเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ที่เราตั้งใจแล้วแล้วขึ้นมาเป็นรูปแม้ไม่เสกก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นรูปแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวหนูขออธิษฐานเกศก่อนเพราะเกศเนี่ยหนูน่าจะได้อธิษฐานคนแรกถ้าอธิษฐานไปหรือยัง หนูอันนี้หนูคนแรกเลยเนี่ย
อืม
เขาอธิษฐานหมดแล้วใช่ไหม
ทาง ขออธิษฐานหมดแล้ว
ว้าว
ทางในแผ่นทองอธิษฐานหมดแล้ว
อ๋อไม่ก็คือสำเร็จเป็นรูปไง
แต่ว่าเราได้จากคนแรกไง
โอ้จากคนแรกสาธุ อธิษฐานก่อนเกิดกี่ภพกี่ชาติขอให้เป็นยอดคนเธอสาธุ
เป็นยอดมนุษย์ตั้งแมนไปเลย
สุดยอดนะแล้วก็ความงามขอให้งามเหนือมนุษย์ทั้งหลายสุดๆถ้าเกิดเป็นคนหน้าตาดีเนาะอยากเกิดเป็นคนหน้าตาดีโอเค
เออ
อิ่มใจเนาะแล้ววันที่หล่อก็มีความสุข
นะ เนี่ยแล้ว งานที่จะออกมาเป็นผิวไฟอ่ะของใหญ่ๆนะโดยที่ว่าจะไม่มีฉลากมันยากมาก
ฮะ ยากจริง
ซึ่งออกมาแล้วทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมด
มันมีความแปลกอย่างหนึ่งนะเอามือลูบไปเนี่ยนะ
จะลื่นไหม
ลื่นไม่มีความคมที่แบบ
เออเออเออ
คือปกติเนี่ยเคยไปดูงานหล่อนะพอลูบปุ๊บอุ้ยเดี๋ยว
เนี่ยจะมี
เลือดสาด
เนี่ยจะลื่นมากครับเนี่ย
เห็นนะ เนี่ยไม่มีเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวหาว่าโกหกเนี่ยเอานิ้ว จะบอกว่าเป็นคนที่ผิวบางมากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่จับจอบจับเสียมจับดินจับทรายจับแต่ปากกาคือมือบางมากจริงๆคืออะไรนิดหน่อยก็คือบาดแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวจะลูบให้ดูเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโกหกช่างมาจับมือหนูสิว่าช่างมือหนูนิ่มไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้มือผู้ดีมากเลยนะ <laughs> เรา เออจริงๆเนี่ยนะเอามือลูบทุกสัดทุกส่วนเลย
นี่ครับนี่ตรงนี้ที่ไม่เห็น
เนี่ย ตรงเนี้ยขนาดตรงคมๆเนี่ยนะ เห็นนะ อันเนี้ยคือรู้เลยว่าช่างไม่ได้ขัดมันมีความแปลกเนอะที่หนึ่งแกะพิมพ์ออกมาแล้วก็หลอกมาและเนื้อเนียนขนาดนี้ต้องยกยอดฝีมือให้ช่าง
จริงๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าผิวจะเป็นกระจกเนี่ยเราต้องมาตกแต่งนะแต่อันนี้เราเป็นผิวที่เรียกว่าเป็นผิวไฟได้อย่างเงี้ยผมว่า
แร่จุนต้องมีส่วนแน่ๆเพราะท่านเคยเล่าให้ฟัง
ให้
เรื่องนี้แร่จุน
บิว วันนั้นควันขโมงต้นไม้ผมตายเลยนะเดี๋ยวพาไปดู
เอาเหรอ อ๋อ
เหมือนกับว่า น่าจะไป เป่าสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นจุนออกไปเงี้ย
อ๋อ ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
เจอแค่ควันเนี่ยต้นไม้ไปใบไหม้หมดเลย
เออเออเออสุดยอดสุดยอดจริงๆมันมีบางครั้งที่เราทำงานเนาะนอกจากเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วเราก็จะเจอแบบปาฏิหาริย์หรือความเชื่อบางอย่างอันนี้ก็
ใช่ครับ แล้วก็ในการเขาเรียกว่าเผาทุกภัยให้เจ็บเผาการเผาพวกสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยก็จะออกเป็นควันไป
อืม อืม อ๋อเพราะว่าพระองค์นี้เนี่ยเท่าที่เคยไปกราบเรียนถามท่านนะท่านบอกว่าท่านตั้งมาเพื่อท่านตั้งใจสร้างเพื่อถอนคำสาปแล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติ
แล้วอานิสงส์ ที่ผมเห็นในทองแผ่นนะแผ่นทองเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็มีคนรักแล้วองค์นี้ไม่ได้เป็นเจ้าของแค่องค์เดียว
ฮะ อืม ครับ
หลายๆคนก็เป็นเจ้าของท่าน เพราะว่าเนื้อทองที่ท่านวิจารณ์มาเนี่ยก็ได้ร่วมไปอยู่ในรวมในองค์พระ
อืม ฮะอืมจริง
ทุกคนก็จะรักพระองค์นี้มาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแผ่นทองเยอะมาก
ถ้าทำคนเดียวเนี่ย ถ้าทำคนเดียวก็จะไม่มีใครรักเลย
อ๋อใช่ใช่
อันเนี้ยทุกคนก็จะเป็นเจ้าของพระองค์นี้ทั้งหมดเลย
แล้วก็เป็นที่รัก
เป็นที่รัก
ของเทวดาและมนุษย์สุดยอดสุดยอด
แล้วต่อไปก็ถ้าใครได้ไป อุบลนะ
ฮะฮะ
ถ้าไม่ได้ไปกราบองค์นี้ถือว่าไปไม่ถึงแน่ๆ
สุดยอดอีกหน่อยวัดป่าเจ้าสัวเนี่ยจะต้องคลาคล่ำไปทุกคนท่านแต่เธอที่ท่านเป็นคนชอบอยู่เงียบๆเนาะแต่ว่าถ้าพระองค์นี้แสดงปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยพอท่านถวายพระนามว่าพระเจ้าคำเข็ดหลวงขอพรก็ได้ดังปรารถนาเดี๋ยวจะขอเลยขอให้รวยขอให้ชีวิตดี
โอ้แล้วองค์นี้นะเอกลักษณ์ของเขานะปากเขาจิกเงินจิกทองได้
<laughs> ฮะ อ๋อตาใช่ไหม
ปาก
เอาปาก
เข็ดท่านเนี่ยปากท่านจะเป็นจงอย
เข็ด จะงอน
จงอยร่างจงอยวนไว้
อ๋อถือเคสจิกเงินจิกทอง
ใช่แล้วก็จะเปลี่ยนปากได้ทุกฤดู
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
เป็นปากเงินปากทองปากหน้า
อ๋อเป็นปากสามกษัตริย์ตามฤดูกาลอ๋อสุดยอดเลยอะ
ใช่ใช่ ในฤดูหนึ่งเขาจะเปลี่ยน
ฮะ
ในฤดู
แนวคิดท่านมันซับซ้อนเนาะคุยกันเป็นวันก็ไม่น่าจะหมดเพราะว่ารายละเอียดมีทุกส่วนเลย
เล็บยังเป็นเล็บทองคำอยู่นะ
ฮะเล็บทองคำจับเงินจับทองเออดีอ่ะ
ใช่ใต้ฝ่าเท้าก็เป็นทองคำ
โอ
ตา
้
ก็เป็นทองคำทั้งหมดมองอะไรก็เป็นทองเป็นเงินไปหมด
โอ้ โอ้โหเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะโอ้สุดยอด
ใช่ แล้วก็เส้นสังกติท่านจะฉลุด้วยทองคำ
อีก
อีก
โอ้
องค์นี้ท่านจะทำเป็นพระที่แบบเขาเรียกว่าต่อไปประวัติศาสตร์ต้องค้นหา
สุดยอด โอ้ เดี๋ยว บอกเลยสำหรับคนไทยนะพระองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์นะ ให้หวยแม่นนะฮะหรือขอพรได้ดังใจนะ
เขาเรียกว่าให้โชคลาภนะ
ให้โชคลาภนะบอกเลยว่าตอบโจทย์ความเป็นคนไทยนะฮะก็ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะฮะก็ต้อง ขออนุโมทนาบุญกับท่านทุกเจ้าภาพเลยที่ร่วมกันจานแผ่นทองแล้วก็ส่งมาหล่อพระเกศถือว่าท่านได้มีโอกาสสร้างมหากุศลนะฮะร่วมกับเสนาสนวัดป่าเจ้าสัวกับท่านพระยาคูจุณฑ์นะฮะเป็นมหากุศลเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ในชีวิตหนึ่งอ่ะ อาจจะหาโอกาสทำยากที่เราจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าของพระพุทธรูปที่มีประวัติความเป็นมามีความงดงามทางศิลปะมีความศักดิ์สิทธิ์มีที่มามีที่ไปชัดเจนและในอนาคตจะต้องเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญองค์หนึ่งของประเทศชาติเราโดยช่างฝีมืออันดับต้นของประเทศไทยในการสร้างสรรค์ศิลปะล้านช้างช่างกวีวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณช่างกวีที่
ครับผม
ได้ให้โอกาสมาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับเรานะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แล้วก็ขออนุญาตพูดคุยกับช่างกวีใหม่วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับช่างสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ